ผ่านก่อน ผ่านเราก็จะเอาไป test พวกเรื่องไฟเบอร์พวกอะไรต่างๆพวกอ้อยต่อแล้วปลูกอีกครั้งหนึ่งทำยิวไทยนะครับ ไม่ผ่านเลยนะครับ อยู่ที่ใคร ตอนนี้ แจ้งหมดเลยทุกเครือข่ายแล้วว่า เบอร์นี้ไม่ผ่านการตรวจเน่าแดงเหี่ยวหน้าแดงอย่าเอาไปขยาย โดยเฉพาะภาคเหนือภาคที่ sensitive ต่อ การเป็นโรคเหี่ยวเน่าแดงนะครับ ไม่ผ่าน นะครับ แต่มีลักษณะดีอื่น ๆ ต้องเก็บไว้ทำเป็นพ่อแม่นะครับนะครับ ไม่ก็คืออย่างน้อยที่สุดคือเราต้องเก็บต้องเก็บทั้งหมดเก็บข้อมูลทั้งหมดทุกอันที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องเก็บไว้แล้วก็ ทำอย่างนี้ครับหนึ่งเก็บเก็บทำสองสองสองแจ้งเครือข่าย ว่าอันนี้ไม่ผ่าน สามคือ อันที่มีลักษณะดี นะครับ สิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือ Family หนึ่งเนี่ยทั้งหมดเลย พ่อมาจากพ่อต้นนี้แม่มาจากอันนี้ ไม่ผ่านทั้งอันเดียวเลย อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะ cross ขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งแล้วเราเพาะอีกทีหนึ่งถ้า โตเราจะตัดตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่ตอนแรกเลย ตั้งแต่ตั้งแต่อ้อยยอดเลยถ้าเกิดทั้ง family มัน เป็นโรค หมดเลยทุกตัวแสดงว่ามันมียีนที่ไม่ต้านทาน เราก็จะเอาชุดนี้เข้าไปสแกน ดี เอ็น เอ ทำเป็น ดี เอ็น เอ marker ต่อไปเราไม่ต้องมาถ่ายอย่างนี้แล้วนะครับ เราหยิบใบมาสแกน ดี เอ็น เอ รู้เลยว่ามันไม่ผ่านแน่นอนนะครับ อันนี้คือ เรื่องที่จะต้องทำต่อไปที่ ที เอส บี ซี ขอบคุณ